โดนซัวเรสตามบี้ตามจี้แต่ว่าบอลไปถึงเดเลเดเลใช้ความใหญ่ไปนะครับเดเลแล้วโดนเหนียวลูกนี้โดยสตูเบิลฟาวเลยครับลูกนี้
นี่ครับจังหวะ speed ของแดเลครับเนี่ยพอรู้ตัวว่าโดนดึงนี่ก็ หยุดทันที
ว่าของกลับมาเล่นได้ต่อนะครับ เดเลเดเลใช้ความใหญ่บังบังแล้วโยกโดนดึงด้วยแล้วซัดลูกนี้มูสินปา
ฟรีคิกระยะอันตรายครับ วันนี้แดเลที่โดนดึงเสื้อประมาณสามครั้งแล้วครับ ดูจังหวะนี้ครับเจ้าตัวพลิกบอลนะครับ แล้วคนที่ดึงเนี่ยเป็น เป็นโกซุนกีนะครับอือหือ
เปลี่ยนเสื้อครับ
โอ้โหนี่โชว์
โอ้โห
โชว์หลักฐานให้เห็นเลยครับ ต่อหน้า
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอทีมงานครับ
โอ้โห
ก็คงต้องเล่นก่อนครับ
นี่ดึงดึงสองครั้งติดนะครับอันนี้ดึงขาดครับติดมือด้วยครับโอ้โห
ติดมือเลยครับ
แมตช์บอลตัวนี้นี่มี story เลยครับสำหรับแดเลครับ
เดี๋ยวเลี้ยงลายทำได้ดีนะครับเดเล่ เดเล่ได้บอลแล้วดวลกับเอเลียส ดูครับดูดูหนีตรงนี้จะเสียเสื้ออีกตัวไหม
แล้วก็เสียใบเหลืองไปครับไปเดเลจะหนีครับดึงเสื้อไว้เลยครับคือครึ่งแรกเดเลเสียเสื้อไปแล้วหนึ่งตัวนะครับเสียไปให้โกซุนกินะครับ
เอเลียสดอลลอนะครับ หมดเวลาหกนาทีนะครับใน